สวัสดีค่ะ เที่ยงวันนี้มาก้าวทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ ถ้าหากว่าคุณไปญี่ปุ่นการได้ไปเที่ยวที่ตลาดปลายามเช้า เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนอยากทำค่ะ มีการประมูลปลาจากผู้ค้าทั่วประเทศนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังสามารถไปซื้อมาทานได้ด้วยค่ะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขามีทางเลือกใหม่ ไม่ต้องไปถึงตลาดปลาแล้วค่ะ คนญี่ปุ่นสามารถเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆได้จากหน้าร้านเล็กๆ แบบนี้นะคะ ที่ตั้งอยู่ในเมืองเดินทางได้สะดวกด้วยนะคะ ลองเข้ามาดูในร้านกันค่ะ อ้าวทำไมไม่เห็นมีอาหารทะเลหรือว่าปลาแซลมอนสักตัวเลยล่ะคะ มีเพียง iPad สอง เครื่องเท่านั้นเองค่ะ ร้านขายอาหารทะเลนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่า iPad Fish Shop ย้ายหน้าร้านไปทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพื่อให้เข้าถึงลูกค้ามากที่สุด คุณลุงโยชิกาวาริค่ะ เริ่มธุรกิจนี้นะคะ ขึ้นโดยทำการเชื่อมโยงหน้าร้านกับร้านตลาดปลาที่อยู่ทางตอนเหนือของกรุงโตเกียวค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อปลาสดๆได้จากตรงนี้เลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าต้องการปลาชิ้นไหนส่วนไหนน้ำหนักเท่าไหร่ เมื่อตกลงสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จ่ายเงินกับคุณลุงค่ะ อีกสองวันเท่านั้นค่ะ อาหารทะเลก็จะส่งถึงบ้านทันที
スーパーの方っていうのは、多分その売り場にいる方で、そのお魚のプロっていう人は少ないと思うんですね。だけれども、ああいう小売りの方っていうのはお魚のプロなんで、だからそのプロと話せてるっていうのがすごくいいです。
เจ้าของร้านไอเดียเก๋ยังบอกอีกนะคะว่าต้องการขยายร้านแบบนี้เนี่ยไปทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่าการเปิดหน้าร้านมีเพียง iPad แล้วก็อินเทอร์เน็ต พื้นที่ขายของเล็กๆนะคะก็สามารถที่จะเปิดร้านได้ ก็ต้องชื่นชมคุณลุงเขานะคะว่ารู้จักประยุกต์นำเทคโนโลยีง่ายๆ มาสร้างอาชีพ และนี่ก็เป็นการทำอีคอมเมิร์ซแบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ของไทยเราก็น่าจะลองนำมาประยุกต์ใช้กันบ้างนะคะ กลับมาที่เรื่องของตลาดปลาที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ การได้ไปเที่ยวตลาดปลาที่ญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นเสน่ห์สำหรับการได้ไปเยือนนะคะ จะได้เห็นว่าอาหารทะเลสดๆ ปลาทูน่าเรียงรายขนาดใหญ่ นอนรอการประมูลนะคะ ซึ่งทางเว็บไซต์การท่องเที่ยวของญี่ปุ่นที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ เขานำคุณผู้ชมให้พาไปดูในรายละเอียดได้ด้วยนะคะ ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ค่ะแล้วกลับมาพบกันในช่วงข่าวไอทีได้นะคะในทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสค่ะ กับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณปิดท้ายกันในวันนี้นะคะไปติดตามกันในเรื่องของข่าวไอทีในช่วงของพาเหรดไอทีค่ะสำหรับเที่ยงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นปริยาพรทรัพย์แสนยากรพาเรตไอทีค่ะ Autotrader dot com กำลังจะปล่อยแอปใหม่สำหรับ Leap Motion แค่สะบัดมือไปไปมาๆ ไม่ต้องใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดเพิ่มอรรถรสให้เหล่านักช็อปรถยนต์ทั้งหลาย สนุกกับการช็อปรถออนไลน์ดังไร้มนต์มีให้เลือกดูทั้งภายนอกและภายในรถ เป็นภาพแบบสามมิติสมจริงมาก ๆ ค่ะ Robotics โชว์ผลงานล่าสุดเจ้าแมงมุมทารันทูล่าที่คลอดออกมาจากเครื่องปริ้นสามมิติค่ะ เจ้าแมงมุมยักษ์ตัวนี้ใช้รีโมทควบคุมผ่าน wireless มี servo motor ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวทำให้มันเคลื่อนไหวได้พริ้วเหมือนของจริงจนน่าขนลุก ใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกแต่กลัวพิษ ซื้อเจ้านี้ไปแทนได้เลย ราคาเบาๆ แค่ สี่หมื่น บาทต้นๆเองค่ะ